เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 4 มิถุนายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เปิดผัง11ตัวจริงทีมชาติไทยชุดU23 ปีปะทะทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดเอเชียนคัพใครจะแกร่งกว่ากันโดยงานนี้เรามากำลังถูกจับตาทั้งอาเซียนนะฮะรวมถึงระดับเอเชียสำหรับทีมชาติไทยยุคใหม่ภายใต้การนำทัพของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยทั้งชุดU23 ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะที่มีการเรียกผู้เล่นหน้าใหม่จากต่างแดนเข้าสู่ทีมมากถึง 9 คนรวมถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่โพกิ้งที่กำลังเตรียมจะลุยศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานซึ่งหากเอาชุด 11 ตัวจริงของทั้งสองชุดเนี่ยมาเจอกันคิดว่าทีมชุดไหนจะแข็งแกร่งกว่ากันโดยกันนี้เรามาเปิดผัง11ตัวจริงทีมชาติไทยชุดU23 ปีและของทางโค้ชโย่งลุยศึกU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายกันดีกว่าครับเริ่มที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นนพพล ละครพลจากทางบุรีรัมย์กองหลังก็จะเป็นนิโคลัส มิเคลสันจากทางโอเดนเซ่บีเคโจทางเข็มดีจากทางโอเดนเซ่บีเคกฤษดากาแมนจากทางชลบุรี FC ยานิสนัทบอมจากทาง BSC ยังสปอยกองกลางก็จะเป็นชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชจากทางเอสโซริลเปรยาธนวัฒน์ทุ่งจิตถาวรจากทางเลสเตอร์ซิตี้เบนจามินเจมส์เดวิชจากทางออฟฟอร์ดชานรงค์พรหมศรีแก้วจากทาง AD จูเนียนอาดาเฟ่ไอกนิตปัญญาจากทางเชียงใหม่ FC และกองหน้าก็จะเป็นสุพนัทเหมือนตาจากทางบุรีรัมย์ ส่วนผัง11ตัวจริงทีมชาติไทยชุดใหญ่ของมาโน่โพกิ้งโดยศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกนั้นก็จะมี ผู้รักษาประตูจะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินจากทางบุรีรัมย์กองหลังก็จะเป็นทริสซองโดจากทางทรูแบงคอกพันษาเหวิบูลย์จากทางบุรีรัมย์วริเทพป้อมพันธ์จากทางเมืองทองและก็ศศลักษณ์ไหประโคนจากทางบุรีรัมย์ส่วนกองกลางก็จะเป็นพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลจากทางเชียงรายปฐมพลเจริญรัตนพิรมจากทางบีจีปทุมสารัตอยู่เย็นจากทางบีจีปทุมธิติพันธ์พ่วงจันทร์จากทางทรูแบงคอกธีรทรบุญมาทันจากทางบุรีรัมย์ส่วนกองหน้านั้นก็จะเป็นธีรศิลป์แดงดาจากทางบีจีปทุมยูไนเต็ดนั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าใครชุดใดจะเข้าวินในครั้งนี้ยังไงใจผมเนี่ยอยากจะให้ทั้งสองทีมนี้เข้าวินพร้อมกันเลยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เสือพิงฝาปะทะช้างศึกต้องตกมัน โดยประเดิมสนามเกมแรกไปแล้วครบทุกทีมในกลุ่ม 4 สำหรับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน 23 ปี ชิงแชมป์เอเชีย 2022 ที่ประเทศอุซเบกิสถานเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยผลงานในเกมแรกเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมา ทีมชาติไทยเสมอ Vietnam ไป 2-2 เกาหลีใต้แชมป์เก่าชนะมาเลเซียไป 4-1 แบบขาดลอยไป 2 เกม รอบแรกที่เหลืออยู่นั้นถือว่าเป็นงานที่หนักเลยนะสำหรับทุกทีมเพราะการเก็บชัยชนะในเกมต่อไปที่จะแข่งขันในวันที่ 5 มิถุนายนจะเป็นคำตอบในเรื่องของโอกาสในการเข้าสู่รอบน็อกเอาท์โดยทีมชาติไทยของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะมีคิวลงสนามเกมที่ 2 พบกับทางมาเลเซียที่มีทางแบทมารินีกุนซือชาวออสเตรเลียคุมทัพว่ากันว่าเกมนี้เป็นเกมที่จะชี้ชะตาการยื้อโอกาสการเข้ารอบของทั้งสองทีมนี่คือข้อมูลมาเลเซียคู่แข่งของไทยในเกมนัดที่ 2 ของศึกเยาวชน 23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 ในครั้งนี้ เริ่มจากที่ค่าเฉลี่ยอายุนะฮะ 20.7 ปี ผลงานรอบคัดเลือกชนะลาว 1-0 ชนะมองโกเลีย 1-0 เสมอไทย 0-0 ผลงานนัดแรกชิงแชมป์เอเชีย 2022 แพ้เกาหลีใต้ 1-4 ผลงาน 23 ปีเอเชีย คือลงแข่งขันรอบสุดท้ายมา 1 สมัยก่อนหน้านี้ปี 2018 สามารถทะลุเข้าไปเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศโดยผลงานในรอบแรกแพ้อิรัก 1-4 เสมอจอร์แดน 1-1 และก็ชนะซาอุดิอาระเบีย 1-0 มีอองคิมสวีคุมทัพในตอนนั้น โดยนักเตะที่น่าจับตามองก็จะคือลูกมานฮาคิมซัมซูดินกองหน้าวัย 20 ปีจากสโมสร KV เคอร์ไทในลีกเบลเยียมจัดจ้านไปด้วยเทคนิคการเล่นรวมไปถึงความเป็นจอมสังหารสูงแม้ว่าโอกาสในการลงเล่นลีกอาชีพในเบลเยียมนี้อาจจะยังไม่มากมายนักแต่ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองส่วนอีกรายที่น่าสนใจคือรายของฮาดี้ฟายัดกองหน้าจากสโมสรนูมัสึทีมระดับเจลีก 3 ของญี่ปุ่นที่เดินทางไปโลดแล่นในลีกญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 2019 แล้ว ส่วนผู้ฝึกสอนนั้นงานนี้ประวัตินะฮะแบทมารินีกุนซือวัย 50 ปีอดีตกองกลางทีมชาติออสเตรเลียที่กระโดดเข้ามาทำงานฟุตบอลในประเทศมาเลเซียตั้งแต่ปี 2014 ฐานะผู้ช่วยโค้ชชุดใหญ่จนได้รับโอกาสในการคุมทีมเยาวชน 19 ปีและ 23 ปีโดยเฉพาะการคุมทีมยาวๆตั้งแต่ปี 2019 ในรุ่น 19 ปีต่อมารับงานในรุ่น 23 ปีก็มีโปรไฟล์นักเตะมาเลเซียอยู่ในกำมือแล้วในการเรียกใช้งานไม่ใช่น้อย ส่วนประเด็นน่าสนใจนั้นงานนี้ความพ่ายแพ้เกมแรกของมาเลเซียทำให้ไม่มีทางเลือกที่จะหาคำตอบอื่นเลยนะฮะนอกเหนือจากการเดินหน้าคว้า3แต้มและก็ไปลุ้นต่อกับ Vietnam ในเกมสุดท้ายรอบแรก นักเตะมาเลเซียชุดนี้อายุค่อนข้างจะน้อยแต่ก็เล่นด้วยกันมานานตั้งแต่รอบคัดเลือกจนถึงซีเกมและก็ลากยาวมาถึงชิงแชมป์เอเชียโดยเป้าหมายคือการเตรียมทีมไว้สำหรับชิงแชมป์เอเชีย 2024 เพื่อจะคัดเลือกตั๋วไปโอลิมปิกเกมที่ฝรั่งเศส การพบกันกับทางทีมชาติไทยของชุดนี้ใน2เกมหลังที่เจอกันเป็นมาเลเซียชุดนี้ที่ทำได้ดีกว่าในเรื่องของผลการแข่งขันในการแข่งขันรอบคัดเลือกที่มองโกเลียเสมอไทย 0-0 และซีเกมที่ Vietnam ล่าสุดชนะไทยไป 2-1 โดยมาเลเซียชุดนี้จุดเด่นก็คือเรื่องของการเล่นฟุตบอลด้วยระบบทีมซึ่งตามจริงแล้วยืนหยัดมาร่วมกันตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีผู้เล่นเกือบ 70% โตขึ้นมาพร้อมๆกันจุดแข็งอีกอย่างก็คือเรื่องของเกมโต้กลับครั้นั้นเรื่องของจุดอ่อนที่พวกเขามีก็คือเรื่องของสมาธิตลอดเกมที่หลุดง่ายจนเกินไป เพราะประสบการณ์ยังไม่แกร่งมากมายนัก โดยโปรแกรมรอบแรกของพวกเขาเนี่ยวันที่ 5 มิถุนายนพบกับทางไทย และวันที่ 8 มิถุนายนพบกับทาง Vietnam นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ช้างศึกนะฮะต้องเตรียมตัวแล้วก็ระวังไว้ให้ดี อย่าได้ประมาทพวกเขาเป็นอันขาด มาเลเซียนี้ก็ใช่ว่าเขาจะกินง่ายๆสักที่ไหนนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอล Vietnam หลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยโดนทีมชาติ Vietnam บนเวทีเอเชียในครั้งนี้ เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง หลังทีมชาติไทยเสมอกับทาง Vietnam ไปอย่างน่าเสียดาย เริ่มที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกัน รูปแบบการเล่นของโค้ชคนใหม่ไม่ได้แย่นะ กดดันจนถึงประตูของฝ่ายตรงข้าม เหมือนราวกับว่ากับแมนซิตี้และก็ลิเวอร์พูลฟุตบอลค่อนข้างทันสมัย แต่ต้องมีพื้นฐานทางกายภาพที่เพียงพอ ซึ่งค่อนข้างยากลำบากสำหรับทางนักเตะ Vietnam รูปแบบการเล่นที่สดใสมาก ความฟิตของผู้เล่นใช้เวลาเพียงแค่ 60 นาที แต่ความฟิตเป็นสิ่งที่สามารถปรับปรุงได้เช่นเดียวกับที่ปาร์คทันรุ่นก่อน ฉันเชื่อมาว่าต้องมีเวลาที่โค้ชกงจะประสบความสำเร็จกับ Vietnam อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมา ไทยต้องขอบคุณผู้รักษาประตูของ Vietnam ควรนำของขวัญไปขอบคุณวันเตานะ คอมเมนต์ต่อมา ครึ่งแรกของเมื่อวานนั้น ฉันรู้สึกเซอร์ไพรส์เพราะดีใจเพราะการเล่นที่กระตือรือร้น การ pressing อย่างต่อเนื่อง แต่ผลคือครึ่งหลังอ่อนแรงอย่างเห็นได้ชัดเจน บางทีเกมนี้ไม่เหมาะกับสภาพผู้เล่นของ Vietnam สักเท่าไหร่นัก คอมเมนต์ต่อมา เส้นทางหินขนาดนี้น่าชมเป็นอย่างมาก ดูชุดU23 ปี Vietnam เตะอย่างกับลิเวอร์พูลหวังว่าโค้ชจะเสริมความฟิตของนักเตะเข้าไปนะ คอมเมนต์ต่อมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเตาไม่ควรจะมีสิทธิ์เล่นระดับทีมชาติเชื่อฉัน คอมเมนต์ต่อมา วันเตาจับบอลเหมือนนักฟุตบอลสมัครเล่น บางคนเตะและก็จับลูกบอล แต่ลูกบอลเด้งไปแล้วไม่รู้ว่ามันไปที่ไหน คอมเมนต์ต่อมา สิ่งที่ดีคือการทำให้ทีมของคุณประหลาดใจ ทำให้แฟนบอลไทยได้รู้ การต่อสู้ครั้งนี้แสดงให้เห็นนะว่าไม่มีความกลัวอีกแล้ว แต่เป็นบรรยากาศที่ร้อนแรงและรูปแบบการเล่นที่ร้อนแรง คอมเมนต์ต่อมา แท็กติกของโค้ชกงดีกว่าไทยแทบทุกแมตช์ด้วยความอดทน ไทยเตะได้ดีกว่าเยอะก็จริง แต่ไม่มีใครจบสถานการณ์ได้เลย คอมเมนต์ต่อมา มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจขึ้น ก่อนหน้านี้เป้าหมายของ Vietnam คือการแซงหน้าประเทศไทย แต่เนื่องจากการมาถึงของโค้ชปาร์ค เป้าหมายของไทยเปลี่ยนไปคือการแซงหน้า Vietnam อีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมา ถ้าผู้รักษาประตูไม่รู้ว่าบอลจะไปทางไหน เขาก็ต้องดูไปดูที่ประตูของตนเอง ผมไม่เข้าใจมาว่าวันเตากำลังมองหาอะไรนอกกรอบ เขาลืมประตูไปหรือเปล่านะ คอมเมนต์ต่อมา เช่นนี้ประเทศไทยจะมีแรงผลักดันที่จะสู้ต่อไป แต่จะตามหลัง Vietnam อยู่เสมอ คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่รู้ว่าผลการแข่งขันนัดนี้จะเป็นเช่นไร แต่สิ่งที่ไทยทำได้ไม่ได้ใน 10 ปีก็คือ การไปถึงรอบชิงชนะเลิศคือการแข่งขันเอเชียนU23 ปีในครั้งนี้ ดังนั้นอย่าลืมนะว่าU23 ปี Vietnam เคยทำมาแล้ว สิ่งที่หลายทีมต้องการเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาขอบคุณนักเตะที่เต็มที่เพื่อประเทศชาตินะ คอมเมนต์ต่อมาโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าถ้านายปาร์คคังซอเป็นโค้ชของทีมชุดU23 ปี Vietnam นัดเมื่อวันก่อนนี้ไทยแพ้แน่นอนตามอัตราส่วนที่นายปาร์คคุมทีมชุดU23 ปีไม่ค่อยแพ้นาทีสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมาผู้เล่นส่วนใหญ่ได้ไปเล่นในต่างประเทศพวกเขาทั้งหมดมีความคิดที่จะไม่ทุ่มสุดตัวเพื่อการแข่งขันเพราะเบื้องหลังพวกเขามีอาชีพพลาดไม่ได้แม้ในฝั่งตะวันตกก็ตามที และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 4 มิถุนายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ